ดันเครื่องขึ้นเลยนะครับเห็นไหมครับครับวันนี้นะครับ S22 Pro นะครับตัวนี้นะครับผมจะมาดูว่าตัวนี้สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้นะครับตัวนี้นะครับสามารถโหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะครับโหลดแล้วสามารถดูวิดีโอนะครับเซฟวิดีโอไว้ในเครื่องได้เลยนะครับมาดูวิธีการเล่นง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับตัวรีโมทนะครับมาดูนะครับตัวนี้นะครับสามารถขึ้นนะครับลงนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เดินหน้าถอยหลังนะครับแค่นี้นะครับนี่ซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็เวลาเราวนนะครับวนซ้ายวนขวานะครับตัวนี้นะครับมาดูตรงกล้องนะครับตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้วิดีโอเลยครับสามารถที่ปรับขึ้นลงได้นะครับตรงนี้นะครับไม่ต้องรอช้านะครับเรามาเล่นจริงเลยครับ ตามปุ่มที่ผมแนะนำนะครับมาดูนะครับเปิดตัวเครื่องเสร็จนะครับแล้วก็เปิดตัวรีโมทนะครับตัวนี้เล่นง่ายครับผมเชื่อเลยเล่นง่ายแน่นอนกดดันไปครั้งหนึ่งนะครับใบพัดหมุนนะครับตัวนี้นะครับใบพัดหมุนดันไปที่หนึ่งนะครับใบพัดจะ ดันเครื่องขึ้นเลยนะครับเห็นไหมครับ ดันขึ้นครับตัวนี้ล็อกระดับโดยอัตโนมัติเลยนะครับตัว S22 Pro ตัวนี้นะครับล็อกเองนะครับเห็นไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วตัวนี้นะครับผมจะมาลองเล่นที่ผมปุ่มแนะนำเมื่อกี้นะครับขึ้นนะครับเห็นไหมครับลงนะครับตัวนี้ขึ้นได้สูงมากนะครับตอนนี้ไม่มีออกไปเล่นนะครับเพราะมืดแล้วนะครับก็เลยเล่นในบ้านนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็สามารถเดินหน้านะครับระดับต่ำๆก็ได้นะครับขึ้นอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะ หมุน ซ้ายขวานะครับเห็นไหมครับซ้ายขวานะครับ เนี่ยโยกเล่นอะไรได้ทั้งหมดเลยครับตัวนี้ผมจะหมุนกล้องไปด้านนู้นนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับหมุนหน้าเครื่องไปแล้วก็เดินหน้าได้นะครับเห็นไหมครับเดินหน้านะครับเดี๋ยวผมมาปรับกล้องดูนะครับตัวนี้นะครับดูกล้องนะครับ เห็นไหมครับกล้องนี้ปรับได้ นี่กล้องตัวนี้นะครับสามารถ10องศาเลยนะครับตัวนี้สามารถปรับได้ถึง90องศานะครับกล้อง ตัวนี้ถ้าเราจะหมุนหน้าไปทางนู้นนะครับแล้วก็ เห็นไหมครับ เดินหน้าไปได้เลยครับเห็นไหมเดินหน้าเดินหน้าเนี่ยครับเนี่ย เล่นแบบ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับผม นะครับถอยหลังนะครับนี่ถอยหลัง เดินหน้าครับ อันนี้ขึ้นนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับอันนี้นะครับดูนี่ลง เห็นไหมครับ อันนี้ง่ายมากนะครับจะลงนะครับผมจะลงบริเวณนี้นะครับผมจะลงมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนตัวเครื่องก่อนนะครับแล้วผมจะเดินหน้าไปนิดหนึ่งครับ เดินหน้าครับแล้วลงนะครับ เห็นไหมครับลงได้อย่างสวยงามเลยครับ